ไปเลย ตามสบายเลยคราวนี้ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เนื่องจากปีที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการทดลองนะครับ เลี้ยงปูนานะครับ เลี้ยงปูนานะครับ แต่ บ่อปูอาจจะไม่ใช่บ่อนี้นะครับ จะเป็นอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คือผมย้ายมาใส่บ่อนี้แล้วนะครับ จริงๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการหัดเลี้ยงนะครับ เพราะว่าก็ได้ปู ชุด แรกประมาณ 70-80 ตัวนะครับ จากที่ ซื้อมาจากตลาด 40 ตัวตายไป 20 เหลืออยู่ 20 นะครับ ทีนี้ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีตายบ้างเติมบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ได้ถึง ประมาณ100 ตัว100 กว่าตัวนะครับ ทีนี้ก็เมื่อ ด้วยความที่ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงนะครับ ก็ ไม่ได้ล้อม บ่อดีๆนะครับ ทีนี้มันก็มีหนูนะครับ ช่วงประมาณสัก หน้าเข้าหน้าแล้งนะครับ เกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนี่เกี่ยวข้าวเสร็จนี่หนูจะเยอะนะช่วงนี้นะครับ หนูมันก็เลยลงมาที่บ่อนะครับ มันก็กินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ หนูมันก็เลย มากินนะครับ มันเข้ามาตาม ขอบนะครับ จับปู ผมกิน ตายเกือบหมดนะครับ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกเลี้ยงนะครับ เพราะว่า เราต้องใส่ใจมันนะครับ ก็คือแบบว่าเราให้อาหารเช้าเย็นเนี่ย พอถึงเวลาที่เราต้องจับไปขายหรือว่า จะไปทำอาหารนี่ มันก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราไปแล้วนะครับ ผมก็กินไม่อร่อยนะครับ <laughs> กินไม่อร่อย ก็เลย ตัดสินใจ ไม่เลี้ยงดีกว่านะครับ การจะขายก็แบบ มันไม่ได้ เรายังไม่ได้ขยายบ่อขนาดนั้นนะครับ ก็ได้แต่พอเราจับไปกินก็รู้สึก เนาะเลี้ยงมาตั้งหลายเดือนแล้ว เราก็จิตใจมันก็ ไม่อยากจะกินมันเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเลี้ยงเราดูแลมันนะ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เลี้ยงต่อดีกว่านะครับ วันนี้ก็เลยจะมา รื้อบ่อจริงๆก็รื้อไปแล้วนะ เนี่ยครับ รื้อบ่อไปแล้วนะครับ รื้อไปแล้ว นะครับ ก็รื้อดูนะครับว่ามันจะเหลือ มีเหลือ กี่ตัวนะครับ ก็สุดท้ายก็เหลือ ปูเล็กนะครับ ปูเล็กอยู่ในนี่ ตัวหนึ่งเท่านิ้วก้อย นะครับ ปูเล็ก ตัวเล็กๆเล็กมากเลย เนี่ย ลูกปูนะครับ อ้าวเข้าไปแล้ว นะครับ เป็น ตัวอะไรล่ะ ตัวผู้ซะด้วย ก็เดี๋ยว ไปคืนสู่ธรรมชาติ ก็ ในนี้ก็มีปูตัวผู้ตัวใหญ่ พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มีตัวเมียอยู่ด้านหลังผมเนี่ยตัวหนึ่งบ่อนี่บ่ออนุบาล เหลือตัวเมียดู ใหญ่กว่าตัวเล็กๆเมื่อกี้นิดนึงครับ เดี๋ยวสรุปว่าเหลือตัวผู้อยู่3ตัว ตัวใหญ่2ตัวตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปคืนสู่ธรรมชาติแล้วกันนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงปูนะครับ ก็เลี้ยงนะครับถือว่าไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็คือแต่ว่าเราต้อง ถ้าเรามีเวลา ใส่ใจนะครับ เต็มที่กับมันนิดนึงนะครับถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ ก็นะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะเลี้ยงปูนะครับ เลี้ยงเขาเลี้ยงไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องแยกบ่อแยกอะไรให้มันดีๆแยกบ่ออนุบาลเลี้ยงเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ถ้าเลี้ยงรวมกันก็ไม่เหลือนะครับต้องแยกเลี้ยงเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ตอนเล็กๆก็ต้องอนุบาลเหมือนลูกเล็กเด็กแดงนี่นะครับ ครับ ก็คิดมาแล้วก็ใจหายนะ เราก็เลี้ยงมาแบบปีหนึ่งเนาะ ว่าจะรู้ผลนะครับอย่างนี้แหละครับก็ ทำอะไรมันต้องลองครับกว่าจะรู้ผล ก็ไม่เชิงประสบความสำเร็จนะครับก็ถือว่า เรารับรู้นะครับรู้แล้วกันนะครับว่า มันยากมันง่ายตรงไหนนะครับ ก็ ถ้าจะเลี้ยงรอบหน้าก็ อาจจะปัญหาอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ก็คงไม่เลี้ยงแล้วนะครับ เพราะว่า สงสารมันเนาะเวลาเราจะไปกินจะเอาไปขายเนี่ย เลี้ยงเราซาเลี้ยงมาส่องกลางคืนก็มาส่องให้อาหารมันนะ เวลาจะเอาไปกินเราก็ กินไม่แซ่บเลยครับ ก็คงไม่เลี้ยงแล้วนะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว แหล่งน้ำธรรมชาติของเรา เอาโตก็อยากปล่อยใช่ไหมครับ
พ่อหนูเห็นเผือกหอยด้วย
เนี่ยก็ผมก็เอามาปล่อยที่อ่างห้วยเตยนะครับ ที่จริงปล่อยใส่ตามทุ่งนา จะดีกว่านะครับ เพราะว่า แต่ตรงนี้ถ้าเป็นน้ำเป็นห้วยนี่ น้ำมันเยอะมันที่จริงปูมันก็ไม่ได้ชอบอยู่น้ำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า หน้า นี้นะครับเดือนเมษาก็คงเอาไว้ตรงนี้นะน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปหน้าอื่นก็คงจะ
ลอยด้วยพ่อ
ปล่อยทุ่งนาได้ครับหน้าแล้งก็ตามทุ่งนาก็แห้งกันหมดนะครับ เอาตามมาเร็วเด็กๆเร็ว
เด็กๆนะเหรอ
เด็กๆจะเอาปูมาปล่อยนะครับ
ตายแล้วพ่อดอกผัก ม่วงน่ะ
เด็กโตตามมาเร็ว ลมแรงนิดนึงครับ
ไปเจอแหล่งน้ำแล้ว
จะปล่อยตรงไหนดี
ทางนั้นก็มีน้ำเหมือนกัน
ปล่อยตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวหน้า มันหน้าอันนั้นแล้ว เดี๋ยวเขาก็ ไปของเขาเองหรอกเราปล่อยแล้วก็จบ นี่ครับ ดูดิพ่อปล่อยปูแล้วเนี่ย นี่ครับ ดูสิ
เห็นดอกผักตบสีนี้ไหมพ่อ
นี่ปูตัวเล็กนะครับนี่ ไปแล้วบ๊ายบาย หวังว่าจะรักษาตัวรอดนะ โน่นลงน้ำไปโน่น ลงน้ำไปเลย ลงขี้โคลนแล้ว ถ้าอยู่แถวตื้นๆก็อาจจะโดนนก กินนะจะบอกให้นะ ตัวนี้ตัวเล็กเล็ก เล็กมากเลย ก็จริง ก็เลย
เจอแล้ว
เล็กมาก
หอยเล็กหน่อย
แต่นี้โตหน่อย
แล้ว นี่นี่นี่ นี่
ตัวเมียนะครับ
หาหอยใหญ่นั่นดอกนะโต้ เดี๋ยวพี่เก็บดอกให้
หมดน้ำแล้ว ประมาณ 8-9 ตัวนะครับเหลือรอด ตัวเล็ก อันนี้ตัวใหญ่หน่อย ไม่ยอมลงไม่ยอมออกเลย
อะไรเนี่ย ทำได้ง่ายที่สุดเลยนะ
ฮึบ ไปเลย ตามสบายเลยคราวนี้ ดูแลตัวเองแล้วกัน ไม่ได้เอาอาหารให้กินแล้วนะ หากินเอง ตัวเมียไปแล้ว คือโอกาสที่เขาจะ แพร่พันธุ์นี่ยากนะครับ โอกาสรอดเนี่ย50-50นะครับเพราะว่า มันกว้างใหญ่นะครับ
กว้าง
แล้วเขา
ที่จะ
กว่าจะหากันเจอกว่าจะผสมพันธุ์กันนี่ ยากครับ นี่ตัวพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ นี่ครับ กว่าจะหากันเจอกว่าจะได้ผสมพันธุ์นี่ มันกว้างนะครับอยู่เนี่ย ครับแต่ว่าก็ ผมก็ เอามาปล่อยแล้วนะ คือเหลือรอด ชีวิตใครชีวิตมันก็ดูแลกัน ตัวเองแล้วกัน นี่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ นู่นไปผสมพันธุ์ไป ก่อนสักทีหนึ่ง ก่อนจาก เผื่อจะได้มีลูกมีเต้า นะครับ นี่ตัวเล็ก น้องเล็กเราลงไปเลย ไป เฉยหลอยเฉยหลอยไปเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็โชคดี นะครับ สำหรับ คลิปนะครับปล่อยปูของผมก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่เลี้ยงแล้วครับเพราะว่า พอเลี้ยงแล้วจับไปกินก็สงสารเขานะครับจะจับไปขายก็ สงสารอยู่ดีเพราะว่าเลี้ยงมากับมือนะครับ กว่าจะโตกว่าจะอะไรแล้วเราต้อง พอจะขายจะกินก็รู้สึกไม่ดีนะครับ กับสัตว์เลี้ยงที่เราเฝ้าเลี้ยงเฝ้าดูแลนะครับผม ต่อไปก็ คงจะไม่เลี้ยงสัตว์ ที่เลี้ยงเพื่อ เชิงพาณิชย์นะครับ เลี้ยงขายหรือว่า เลี้ยงทำอาหารก็คงไม่ทำก็มีบ้างมีปลาดุกบ้าง นะครับ เดี๋ยวไงก็ เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากหน่อยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย